กลับมารับชมไทยบันเทิงครับไทยบันเทิงคลิปนี้จะพาไปดูเรื่องราวของการที่จรวดกองกำลังอวกาศสหรัฐเจาะบรรยากาศโลกชั้นบนเป็นรูโหว่ครับ การปล่อยจรวดนำส่งดาวเทียมสอดแนมของกองกำลังอวกาศสหรัฐเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยต่อบรรยากาศโลกเพราะการเผาไหม้เชื้อเพลิงปริมาณมหาศาลทำให้บรรยากาศชั้นบนหรือไอโอโนสเฟียร์เกิดแหว่งเป็นรูโหว่ชั่วคราว บริษัทไฟฟลายแอโรสเปซกิจการขนส่งอวกาศของเอกชนเป็นผู้รับสัมปทานจากกองกำลังอวกาศสหรัฐให้ดำเนินการปล่อยจรวดอัลฟาของทางบริษัทขึ้นสู่ห้วงอวกาศเพื่อติดตั้งดาวเทียมสอดแนมวิกตัสน็อกซ์ในวงโคจรรอบโลกในครั้งนี้ทางบริษัทสามารถดำเนินการปล่อยจรวดได้สำเร็จภายในระยะเวลาเพียง 27 ชั่วโมงหลังได้รับคำสั่งจากกองกำลังอวกาศสหรัฐซึ่งถือว่ารวดเร็วเป็นประวัติการณ์จนสร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนในวงการสำรวจอวกาศกันเป็นอย่างมากในขณะที่ยิงปล่อยจรวดขึ้นจากฐานทัพอวกาศแวนเดนเบิร์กในรัฐแคลิฟอร์เนียผู้คนบนพื้นโลกสามารถสังเกตเห็นกลุ่มควันขนาดยักษ์ที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ขับดันจรวดได้จากระยะไกลกว่า 1,600 กิโลเมตร เมื่อกลุ่มควันจางหายไปสิ่งที่เหลือทิ้งไว้บนท้องฟ้าคือแถบเรืองแสงสีแดงจางๆอันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าได้เกิดรูโหว่ขึ้นในบรรยากาศชั้นบนของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณที่เป็นก๊าซมีประจุหรือไอโอโนสเฟียร์ซึ่งอยู่ที่ระดับความสูงระหว่าง 80-645 กิโลเมตรเหนือพื้นโลกสาเหตุที่ทำให้เกิดรูโหว่ดังกล่าวขึ้นเป็นเพราะการเผาไหม้เชื้อเพลิงของจรวดขั้นที่ 2 ระหว่างที่พุ่งทะยานไปถึงส่วนกลางของชั้นไอโอโนสเฟียร์ซึ่งอยู่ที่ระดับความสูง 200-300 กิโลเมตรเหนือพื้นโลก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำในควันไอเสียของจรวดจะทำให้อะตอมออกซิเจนที่มีประจุกลับมาจับตัวกันหรือรวมตัวกันเป็นโมเลกุลของก๊าซออกซิเจนอีกครั้งโดยกระบวนการดังกล่าวจะมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาจำนวนหนึ่งจนมองเห็นเป็นแสงสีแดงบนท้องฟ้าคล้ายกับปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้หรือออโรราอย่างไรก็ตามรูโหว่ในบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวโดยไม่เป็นอันตรายต่อผู้คนบนโลกหรือสิ่งแวดล้อมโลกเนื่องจากรูโหว่ชนิดนี้จะปิดลงได้เองเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหลังก๊าซออกซิเจนแตกตัวเป็นไอออนหรืออะตอมที่มีประจุไฟฟ้าอีกครั้ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จรวดทำให้เกิดรูโหว่ในบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จรวด Falcon 9 ของบริษัท SpaceX ได้ทำให้เกิดแถบสีแดงฉานบนท้องฟ้าของรัฐแอริโซนามาแล้ว ส่วนดาวเทียมสอดแนมวิกตัสน็อกซ์ซึ่งชื่อภาษาละตินของมันมีความหมายว่าพิชิตราตรี จะทำหน้าที่สอดส่องความเคลื่อนไหวในห้วงอวกาศใกล้โลก เพื่อเตือนให้กองกำลังอวกาศสหรัฐได้รับทราบถึงภัยคุกคามที่อาจมีขึ้น มาดูอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ เมื่อประมาณ 30 เมษายนปี 2020 มีข่าวว่าช่องโหว่ชั้นโอโซนที่ใหญ่ที่สุดในขั้วโลกเหนือปิดตัวลงแล้ว ช่องโหว่ในชั้นโอโซนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบในขั้วโลกเหนือได้ปิดตัวลงโดยสมบูรณ์แล้ว หลังจากค้นพบได้ไม่ถึงเดือน ย้อนไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมปี 2020 นักวิทยาศาสตร์จากหน่วยบริการสังเกตการณ์ชั้นบรรยากาศโคเปอร์นิคัส พบช่องโหว่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในชั้นบรรยากาศเหนือภูมิภาคอาร์กติก จากนั้นช่องโหว่นี้ก็กลายเป็นช่องโหว่ที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยพบในซีกโลกเหนือ โดยมีขนาดใหญ่เท่ากับเกาะกรีนแลนด์ แต่วันที่ 23 เมษายน ปี 2020 หน่วยบริการสังเกตการณ์ชั้นบรรยากาศโคเปอร์นิคัส ก็ประกาศข่าวดีทางทวิตเตอร์ว่าช่องโหว่ชั้นโอโซนได้ปิดตัวลงแล้ว ชั้นโอโซนสำคัญอย่างไร ชั้นโอโซนเป็นเกราะป้องกันโลกจากรังสีที่เป็นอันตรายจากดวงอาทิตย์ โอโซนส่วนใหญ่ของโลกอยู่ในชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ที่ระดับความสูง 10-40 กิโลเมตรเหนือพื้นดิน ชั้นโอโซนเป็นเกราะป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตที่ดีที่สุดชนิดหนึ่ง ช่องโหว่ชั้นโอโซนอาจส่งผลกระทบต่ออัตราการละลายของน้ำแข็ง ระบบภูมิคุ้มกันของสิ่งมีชีวิต และเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งผิวหนัง และต้อกระจกในมนุษย์ หน่วยบริการสังเกตการณ์ชั้นบรรยากาศโคเปอร์นิคัสบอกว่านี่เป็นช่องโหว่ในชั้นโอโซนที่แท้จริงอันแรก แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยมีช่องโหว่เล็กๆมาแล้ว ช่องโหว่เกิดขึ้นและหายไปได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์บอกว่าการขยายตัวอย่างรวดเร็วของช่องโหว่เป็นผลจากสภาพอากาศเหนือภูมิภาคอาร์กติกที่แปลกประหลาด เมื่อลมแรงขังลมที่เย็นเยือกอยู่เหนือครอบน้ำแข็งเป็นเวลาหลายสัปดาห์ติดต่อกัน มันจะสร้างปฏิกิริยาที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่า Polar Vortex เป็นกระแสลมวนที่หมุนตัวเองสร้างแรงกระทบจนเกิดช่องโหว่เช่นโอโซนในชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์แม้ว่าตอนนี้ช่องโหว่จะปิดตัวลงแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าอาจเกิดช่องโหว่ขึ้นอีกได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพทางอุตุนิยมวิทยา หน่วยบริการสังเกตการณ์ชั้นบรรยากาศโคเปอร์นิคัสบอกว่านี่ไม่เกี่ยวกับมาตรการล็อกดาวน์รับมือกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ แต่เกิดจากปฏิกิริยา polar vortex ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานาน ช่องโหว่โอโซนเหนือแอนตาร์กติกายังอยู่ นักวิทยาศาสตร์บอกว่านอกจากช่องโหว่ในชั้นโอโซนเหนือขั้วโลกเหนือแล้ว ยังมีช่องโหว่เหนือทวีปแอนตาร์กติกาเปิดขึ้นใหม่ทุกปีในช่วง 35 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ามาก แม้ว่าขนาดจะต่างกันไปทุกปี แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณว่าช่องโหว่เหล่านั้นจะปิดตัวลง สภาพชั้นโอโซนค่อยๆฟื้นตัวตั้งแต่เมื่อปี 1996 ที่มีการสั่งห้ามใช้สารเคมีจำพวกคลอโรฟลูโอโรคาร์บอนหรือ CFC ซึ่งมักใช้เป็นสารทำความเย็นและใช้ในการผลิตสเปรย์ต่างๆ ซึ่งเป็นตัวการทำลายชั้นโอโซนให้บางลง องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกระบุว่าช่องโหว่โอโซนเหนือทวีปแอนตาร์กติกแคบลงราว 1-3% ต่อทศวรรษตั้งแต่ปี 2000 มีการพบช่องโหว่ชั้นโอโซนเหนือทวีปแอนตาร์กติกที่เล็กที่สุดเมื่อปีที่แล้วคือปี 2019 แต่องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกบอกว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึงปี 2050 กว่ามันจะปิดตัวลงอย่างสมบูรณ์ ดร.อันทารา บาเนอร์จี ผู้นำทีมวิจัยจากองค์การบริหารงานด้านมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐ หรือโนอาห์บอกว่าก่อนช่วงปีค.ศ. 2000 กระแสลมกรดซีกโลกใต้ ซึ่งเป็นลมพัดเร็วกระแสหลักสายหนึ่งของระบบไหลเวียนในบรรยากาศโลก ได้เริ่มเบี่ยงทิศทางลงมายังด้านทิศใต้มากขึ้น โดยมีความเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยที่ราว 1 องศาละติจูดในทุก 10 ปี ทำให้หลายพื้นที่ในซีกโลกใต้ต้องพบกับสภาพภูมิอากาศแปรปรวน แต่หลังจากเริ่มต้นสหัสวรรษใหม่เป็นต้นมาทีมผู้วิจัยพบว่ากระแสลมกรดซีกโลกใต้หยุดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะดังกล่าว และเริ่มพัดกลับไปในทิศทางเดิมทำให้คาดการณ์ได้ว่าออสเตรเลียจะไม่ต้องเผชิญกับภัยแล้งที่รุนแรงมากเท่ากับที่ผ่านมา เนื่องจากกระแสลมกรดซีกโลกใต้จะไม่ผลักเอาพายุฝนออกไปห่างชายฝั่งอีกต่อไป ส่วนประเทศแถบอเมริกาใต้ตอนกลางเช่นปารากวัย อุรุกวัย บราซิลตอนใต้ และอาร์เจนตินาตอนเหนือ อาจมีปริมาณฝนลดลง แต่ภูมิภาคแถบพาตาโกเนียอย่างชิลีและอาร์เจนตินาตอนใต้จะมีฝนตกมากขึ้น และจะมีระดับความเข้มของรังสีอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายลดลงด้วย แต่ข่าวดีนี้อาจยังไม่ดีพอหากเรายังไม่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะไปบั่นทอนผลดีที่เกิดจากการฟื้นฟูชั้นโอโซนให้ลดลง นอกจากนี้เรายังคงไม่ทราบว่าชั้นโอโซนที่หนาตัวขึ้นจะช่วยชะลอการละลายของธารน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกาได้ด้วยหรือไม่ ดร.บาเนอร์จีกล่าว ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ